มาครับผมเพื่อนๆก็เล่นเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะ ก็จะเล่นเป็นปืนเหมือนฟาร์มานะครับผม ปืนนี้คือลั่นกระสุนโคตรเร็วเฮ้ยนั่นน่ะ ได้ AP ครับผมด้านหน้าอีก โหเยอะเกินเยอะเกิน เก็บ2ครับผมมาตัวที่3ว่าไง โอเคครับผมเก็บ3นะ เอาใหม่ครับผมเพื่อนๆปาแสงไปยาวเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเขาจะบุกมาเร็วเลยนะด้านสะพานนะเพื่อนๆนี่แสงมาแล้ว โอ้แสงนานเกินเพื่อน นี่ โอเคเก็บ1ครับผม เก็บไป2ครับผมเรือ44นะตอนนี้ วิ่งมาดูสะพานกันหน่อยเผื่อมีนะ เงียบครับผม เฮ้ยด้านหน้ามีได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่ไง เก็บไป1ครับผมโอ้โห
ทีมของคุณพ่าย
ทีมคุณพ่ายแพ้ไปนะครับผมเอาใหม่ครับผมเพื่อน วิ่งมาตั้งหลักไกลๆกันหน่อยนะ ปาระเบิดทำชิ่งไปมีคนวิ่งมาแล้ว เก็บไป1ครับผม เห็นไหมเขายิงผมโดนอยู่เพื่อนๆเมื่อกี้เลือดผมบักเลยเลือดร้อย ใส่ลูกให้มันพร้อมก่อนนะปืนนี้ก็จะมีเสียงหลอนๆนิดนึงนะ เป็นปืนหนึ่งเดียวใน ADF นะครับผมปืนนี้ โอเคได้ระเบิด1ตัวครับผม โอ้โหกระสุนหมดก่อนครับผม
ภารกิจล้มเหลว
ไม่งั้นได้แล้วนะเมื่อกี้ ปาระเบิดไปสะพานเหมือนเดิมครับผมแสงไป1ลูก2ลูกครับผมแล้วก็รอจังหวะนะ มาแอบอยู่รูเหมือนยาวจะมานะผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ นี่ไง โอเค1ตัวครับผมได้ระเบิดครับผมโอเค เรียบร้อยไป ดูเพื่อนในทีมเล่นกันหน่อยนะครับผมเพื่อน เก็บไป1ครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปเลยนะครับผม ทีมผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้สลับฝั่งแล้วนะครับผม บุกโมงกันหน่อยนะเพื่อน เฮ้ยด้านหน้า โอ้โหยิงเขาไม่ตายครับผมเมื่อกี้ เซ็งเลยอะ ด้านหลังเพื่อนไม่เห็นหลังจริงแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยไปนะครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผม เฮ้ยเหมือนโมงจะมาเลยใช่ไหม เฮ้ยด้านหลังอีกโอ้โหเยอะเกินด้านนี้ เก็บได้1ตัวอยู่ เก็บไป2ครับผมโอ้โหเยอะเกินเพื่อน เอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคชนะไปนะครับผม 5-6 แล้วครับผมเกมตึงๆมาอีกแล้วนะเพื่อนๆ โยนระเบิดไปหน่อยเผื่อได้นะ ยังไงก็ไม่รอดนะครับผมใช่ไหม โอ้ไม่โดนเลย เฮ้ย มาดิครับผมโอ้โหเลือดเหลือ13ครับผมตอนนี้ ฝั่งเขาเหลือ2ตัวนะ ได้ AP นะครับผมเพื่อนเฮ้ยมีคนโดดผ่านไปเมื่อกี้ โอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับผมเพื่อน ด้านหน้าเลยเพื่อน โอเค แพ้ไปนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาใหม่นะครับผม เฮ้ยมีคนบุกเร็ว ยังไงก็ไม่รอด ด้านซ้ายมือมีคนวิ่งมา โอ้โหหากระสุนไม่เจอ ดูเพื่อนในทีมเล่นนะครับผมโอเค แพ้ไปครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาใหม่ครับผมเก็บตึงๆเนี่ยกำลังสนุกเลย ปาระเบิดไปโมกันหน่อยครับผม เหมือนพานจะมานะใช่ไหม อยู่ด้านหน้านะผมหลังกระถางดอกไม้เมื่อกี้ เพื่อนเปิดแล้วครับผมลองตามนะ นั่งทำอะไรล่ะเพื่อน มาวิ่งมา แสงเปิดครับผมแล้วเราใส่ลูกให้มันพร้อมก่อนนะ โดนพกผมแน่นอนคนนี้ โอเคในหนึ่งตัวให้ด้านหน้าอีก เก็บ2ครับผม ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมก็จะวิ่งเข้าวงแล้วกันนะ เพราะว่าสกอร์ผมมัน
ภารกิจลุล่วง
ตามอยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อน มาแล้วเฮ้ยมีคนวิ่งมาแล้ว โอ้โหมาเร็วเกินนะคนนี้เพื่อน สงสัยจะห้าวจัดว่าระเบิดหมดแล้ว ยิงเอาก็ได้นะครับผม ไปสะพานกันหน่อยครับผม ตัวเดิมแล้วผมที่เดิม ที่เก่าเจ้าเดิมโมได้ AP เฉยครับผมเพื่อนโอ้โหเซ็งเลย ด้านหน้าเหมือนเพื่อนยิงอยู่นะ โอ้โหไม่ได้เฉยครับผม
ทีมของคุณพ่าย
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผมโอ้โห 8-7แล้วนะครับผมเพื่อน ไปด้านซ้ายมือ กว่าจะหากระสุนเจอเพื่อน เฮ้ยเหมือนอยู่ในอุโมงค์นะ ปาระเบิดทำชิ่งกันหน่อยเผื่อได้นะ ได้ไหมเนี่ย โอ้โหสงสัยเขาจะออกไปแล้วนะใช่ไหม เรียบร้อยกันไปครับผม ดูเพื่อนในทีมเล่นก็ได้ครับผม ทีมผมเล่นดีอยู่นะ
ภารกิจลุล่วง
ชนะไปครับผม 8-8แล้วตอนนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ปาระเบิดย้อยๆไปเผื่อได้นะครับผม ไปมงเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ เฮ้ยด้านหน้า โอ้โหยิงเขาไม่ตายครับผมตายเองเลยเพื่อนๆเห็นไหม
พ่ายแพ้
9-8แล้วครับผม ปาระเบิดไปครับผม2ลูกเลย จะตามเพื่อนกันหน่อยนะด้านหน้าโอเคหนึ่งตัวนะ เก็บไป2ครับผม เก็บไป3ครับผมเฮ้ยด้านหน้ามีอีก กระสุนเหลือ2นัดยิงได้อยู่ เก็บไป4ครับผมมีดฟันกันหน่อยมีดฟันกันหน่อย โอเคครับผม ยังไงก็ชนะนะครับผมตานี้ใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนอีกตัวเดียวเอิร์ธ โอ้โหแพ้ไปครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้